ผมอยากจะสรุปข้อดี สี่ ข้อของ moomall ที่ทำให้เราแตกต่าง และสามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับ Pacer ของเราได้ ข้อที่ หนึ่ง นะครับ moomall เป็น e-commerce platform ซึ่งเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และจะมีความสำคัญมาก ๆ ในอนาคต บวกกับการทำตลาดแบบ Network Marketing เพื่อดึงค่าการตลาดกลับมายังผู้บริโภค และสามารถสร้างรายได้ให้กับ Pacer ข้อที่ สอง หลายคนคิดว่าการรักษายอดเป็นเรื่องยาก แต่ใน moomall นั้นไม่ยากเลยนะครับ เพราะ moomall สร้างเครื่องมือในการทำตลาดให้กับ Pacer โดยสามารถแชร์ลิงก์ sale page แนะนำสินค้าหรือบริการได้อย่างสะดวกสบาย ทำให้การสะสมคะแนนของ Pacer ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ข้อที่ สาม moomall ได้สร้าง Ecosystem ของสินค้าและบริการมากมาย ทั้งแบรนด์ดังที่เราคุ้นเคย และยังสนับสนุนผู้ประกอบการคนไทยให้มาร่วมขายกับเราด้วย ดังนั้น Pacer ของเราสามารถเลือกแนะนำสินค้าหรือบริการที่ตัวเองชื่นชอบ หรือตรงกับกลุ่มลูกค้าของตัวเองได้อย่างไม่มีขีดจำกัด และข้อที่ สี่ แผนการจ่ายผลตอบแทนที่รวมเอาข้อดีของแผนต่างๆ ทำให้การสร้างรายได้ของ Pacer มีศักยภาพมากที่สุด และแน่นอนว่าถ้าคุณมีความสามารถ ถ้าคุณเปิดใจเรียนรู้ วางแผนและลงมือทำอย่างถูกต้อง แม้ว่าจะเข้าร่วมกับ moomall ทีหลังคนอื่น ก็สามารถมีรายได้แซงคนเก่าได้ ได้ฟังข้อดี สี่ ข้อนี้แล้วก็อย่ารอช้านะครับ เข้ามาร่วมกันสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่สามารถช่วยเศรษฐกิจไทย